แล้วนอให้ทายผมอยู่ไหน อยู่นี่ <laughs> หาไม่เจอเลยสินะ <laughs> พวกนายนี่มัน อะไรวันนี้นี่ผมมีภารกิจหนึ่งคือเออผมอยากจะเอออัพกระเป๋าแล้วก็แฉลงให้มันไปที่ไกลที่สุดเพื่อว่า part ที่สามเนี่ยเราคือผมอยากจะไปออกสำรวจโลกกว้างที่เป็นโลกกว้างจริงๆที่ไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยคือคือคือนี่มันโลกแคบนะเว้ยมันไม่ได้ใหญ่เลยเลยเอาบ้านเริ่มเลยแล้วกันหาจากการซอกผ้ามาก่อนเนี่ยไอ้ที่ผมมาไอ้เมื่อวานเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ Link Tower แล้วเราก็เดินมาตรงเนี้ยคือผมไม่แน่ใจว่ามาเดินกลับไปได้ไหมแต่ว่ามันดูไกลมากๆแต่ตอนนี้มันมี quest หนึ่งให้เราทำคือไปที่สถานอพยพใกล้ๆนี่เองอะอยู่ใกล้ๆนี่เลยเอาว่าเราไปดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไอ้พวกนั้นค่อยกลับไปก็ได้หรือมั้งว่าไปข้างทางแวะหน่อยละกันเออเดี๋ยวที่ผมอัพแฉลงเลยเหรอวะ ทำไมเออวะอัพจริงด้วย <laughs> ไม่ลืมแล้วทำไมต้องมาพังรั้วเพื่อเอาไม้ต้นไม้มีเป็นร้อยก้อนเลยวะเนี่ย เออแต่ถนนมันขาดอะมันไปได้เลย เลาะไปอุ้ยอุ้ยเลาะโอ้เลาะได้ไม่เหมือน เฮ้ยโอ้ มึงตายเออ กวางซอย โอ้โหได้กระดูก มึงกวางจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นกวางใหญ่อยู่กวางใหญ่อยู่กลางเขาไปกลางเขาเขาแล้วมาแล้วเอามันหายไปเลี้ยว มันรู้ว่าลูกมันโดนชำเละเอ้ยฉันจำหินโบราณรูปแบบนี้ได้ ดูเหมือนจะไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วมันมีจุดประสงค์ เอ้ยไหนของมึงเออ อย่ามาอยู่นิ่งๆกลับไปไหนเอ้ยมันจุกมันเจียนมันโยสอนกระแสทารานาสุโตะคง ไม่ได้โอ้ยอย่ามาเจียนกูนะไม่มีไม้พับอย่ามาเฟี้ยวมึงไม่มีไม้เล่นสินะ <laughs> ตรงนั้นไม้เพื่อนมึงใช้ไปแล้วมานี่เลยนิดเดียวเราวิ่งไม่เหนื่อยกูวิ่งตามได้เรื่อยมาเด็ก เก่งกับกวางจริงเลยเก่งกับหมาซ่ากับกวางเออ เอ้าแล้วหนังอยู่ไหนมึงจะหาจากไหนวะเนี่ยหนังเนี่ยไอ้หนังเนี่ยมันไม่ใช่หนังกวางเหรอแล้วมันคือหนังอะไรหนังหมูป่าเหรอวะเออ มาดิที่เดียวโอ้ยฝัดมานี่ไปไหนเออตัวเรามันวิ่งมาทางนี้ไม่ใช่เหรอวะชะแลงกูมันคมมึงสู้ กูไม่ได้หรอกกูอัปเกรดมา <laughs> กระจอกจริงๆไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยที่ว่า ก็แค่ผีตัวหนึ่งเอง กินข้าโอ้ยกินข้ามได้ด้วย เอ้าแล้วของไปหมดเลยไปเนี่ยเดี๋ยวขอไอ้ของอยู่นะโอ้ดีเยี่ยมไปเลย <laughs> ว่าแต่ของเด้งขึ้นมาได้ยังไงมันกลับมาให้มึงก็ดีแค่ไหนละเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวหายมาจริงๆนี่ไม่หานอุ้ยตีได้ปะวะ โอ้เจ็ดสิบเหมือนไอ้รถคันแรกเลยนี่ก็ยังบริเคดยังพังได้ดูฉันแรงอันตรายแต่ในบ้านนี่ไม่มีเลยวะเออน่าจะเสียเหล็ก เออ แทนที่จะเอาไปเก็บของดีๆไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ากล่องโดเรมอนเรามันเก็บได้ทุกอย่างพังไม่ยังให้หมดพัง เฮ้ย เศษอิเล็กทรอนิกส์เออไหนๆก็ไหนๆแล้วทำถุงนอนกันดีกว่าใช้ไปไหมอีกสองกัน เดี๋ยวไปเก็บมาเดี๋ยวนี้แหละตรงนี้เลย นี่ไงใกล้ใกล้บ้านโอ้โหทีเดียวขาดชะเลียงมันคมแล้วก็นี่เลยสตู เตียงซ้อนน่าจะเอาไว้นอนข้าม ข้ามคืนได้แหละแล้วถ้าเรานอนไปกลางคืนเลยได้ไหมวะไหน มันข้ามหกชั่วโมงเลยดีกว่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะข้ามไปกลางคืนนะมันมีบ้านหลังไหนที่มีหม้อหุงข้าวเปล่าวะ อยากจะเอาไป แล้วใครมันมาอุดทางไปวะเนี่ยยีเปิดให้กูทีมึงใครวะเนี่ยเออแล้วมันยังไง เฮ้ยดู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 มึงมึงอีกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว บะเลี้ยวซ่องเตียงนี่เอาเป็นเด็กทีเดียวเอ้ยอย่ามาโจ๊กกูไม่งั้น จะโดนตะปูน้ำมันนี่ตีได้ปะชิบหายแล้วโอ้อาจจะฉวยโอกาสใช้น้ำมันในการพัง รถ มัน น่าจะรถมีอะไรไหมครับขอดูโอ้พลาสติก ทหารบ้านมึงพกถุงกับแก๊บติดตัวหรือยังไงยังตีอะไรไม่ค่อยได้เยอะเลยอะเฮ้ยอย่าบอกว่าอิฐก็พังได้ กูถามจริงโอ้โห มันจะโหดร้ายเกินไปแล้วตัวอะไรวะเนี่ย มันดูไม่ปกติอะท่านผู้ชมทางบล็อกไว้อีกต่างหากเข้าไม่ได้อาจจะต้องเจาะกำแพงเข้าไปหรือวะหรือหรือไอ้นี่พังได้ เออป่ะ ถ้าเราอัพมาอีกขั้นหนึ่งเราน่าจะพังเข้าไปได้ นั่นแน่แต่นี่เป็นประตูที่หว่าแล้วมัน จะทำไมบ้านมึงเหรอ มันเป็นบ้านกูแล้วพวกกูเข้ามา ห้องน้ำมีใครไหมครับอุ้มไม่น่ามี มาเจาะ โอ้ย อะไรปัดพังวะเนี่ยเออ ขี้กันเหรอมึง ห้องน้ำประเทศจงกัวเหรอนะเขาขี้ร่วมกันเขา ไม่ปิดฝาอย่างนี้หรอกเขา เปิดใจดูกันเวลาขี้มันจะได้นั่งคุยกันด้วยไงมันจะเออนั่นแหละเพิ่มประสบการณ์ในการเรียนรู้เออ เออเออเอออันนี้ก็บังประตูได้ alert alert แล้วมันยังไงมันจะทำไม เฮ้ยมันแล้วมันยังไง อุ้ยตู้เย็น อาจจะมีน้ำเก๊กฮวยหุ้ยโอ้แครอท อาหารวัสดุอีกไหม อันนี้อะไรวะเนี่ยรูปปั้นใครวะเนี่ยสงสัยมานานละเออนี่คือคนที่กล้าหาญที่สุดนี่คือพระราชาที่กล้าหาญที่สุดของข่าวสเตชัน สงสัยว่ามันเกิดอะไรกับเขาวะมันเป็นหัวกะโหลกวะเนี่ยมันเคยพีด้วยเหรอชิหายแล้วจะเกิดส่งเตียงอะไรอีกเนี่ยเก็บ เออนี่ไงหม้อหุงข้าวโอ้วัตถุดิบที่อยู่ ที่ <laughs> เพิ่งเอาไปเก็บเมื่อกี้ออกมาทำได้แล้วเหรอวะแต่เรายังมีแค่เมนูเดียวอ่ะมันทำได้แค่เนี้ยโอ้โหน่าจะมีซุปกระดูกอะไรอย่างงี้หน่อยเนาะมันกินกระดูกเยอะมากเลย น่าจะกวางเมื่อกี้หวัดดีกูเอง ไอ้โง่เจ้าของบ้านเหรอ อ้าวพังไม่ได้
For those of you thinking of building your private underground shelters, I say this.
ถึง พวกที่ชอบคิดว่าการสร้างหลุมหลบภัย ใต้ดินส่วนตัว ผมบอกเลย นะ
Is that really something that will help your neighbors?
คิดว่ามันจะช่วย เพื่อนบ้านคุณได้จริงๆเหรอ
Or is it an act of pure selfishness?
หรือมันเป็นพฤติกรรมอะไรที่คล้ายๆกับเห็นแก่ตัวหรือ เปล่าอะไรแบบ
Something that only a snake would do?
เหมือนงูหรือเปล่าเออมีแค่อะไรที่มันคล้ายๆงูที่จะทำไอ้นี่ได้เอออะไรของมึงวะ อะไรคล้ายๆงูกูเหรอกูไม่ใช่งูกูคนกูมันนู่น กูตุ๊ดเออนี่ไงเปิดประตูทางเข้าได้ละทีนี้ก็เยี่ยมไปเลยเออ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  มีเศษแก้วเอาให้หมดละถ้าเก้าอี้จะโต๊ะจะเตียงจะจานโทรศัพท์อะไรกูเอาหมดเอ้ยไม่ไง โอ้โคตรโหดร้ายวิทยุที่ฟังเสร็จแล้วกดพังทิ้งเลย เข้าไปไม่ได้เอออันนี้ก็ล็อกอีกแล้ว ที่กูต้องอ้อมกี่รอบปะเนี่ย เออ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  พังข้าวของ ถ้าเราออกไปไม่ดีนี่เดือดแน่ๆฉันต้องออกไปอย่างระวังเอ้ยมันเดินมันเดินอ้อมมุนรอบรถกันเนี่ยเพื่ออะไรวะ จังสวานี่แหละเฮ้ยมึงจะ cutscene ทำไมไอ้บ้านั่นดูท่าจะอันตรายสุดขีดเลยล่ะเราควรจะระวังอย่าให้มันเห็นฉัน อย่างนั้นเลย แล้วมันยังไงแล้วมันจะทำไมวะ แน่จริงเข้ามาเด้เข้ามาเด้วะมันวิ่งไวมันวิ่งไกล โอ้โอ้ fuck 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 ไปกู อย่าตีกูเอาไปอีกสักรอบไปอย่างไม่โดนกูเจียนรอบรถนี่แหละมาเด้ เฮ้ย มันเรียกสมุนเออโอ้ยอย่า โว้ ตีแรงชิบหายเฮ้ยถ้าไปอาบเลือดมายี่แตกไปแล้วยังไงกับมันดีวะเนี่ย สักทีแล้วก็กลิ้งหลบ โอ้รอบนี้ผมจะเอามีดไปด้วยรู้สึกว่าถ้าเรากดเข้ามาที่แคมป์แล้วก็เนี่ยแล้วก็ออกมีดจะมาหรือเปล่าใช่ไหมเออจริงด้วยก็แค่นี้เองเห็นมันบอกว่าถ้าเราเข้าไปในแคมป์อ่ะมันมันจะให้ของแบบพวกพวกเลือดพวกอะไรมันจะรีให้หมดเลยดีมากๆมึงใครเนี่ย บ้านกูอืมตีก็ไปโดน ผีงู โอ้ติดขี้ด้วยเมื่อกี้สี่สิบไอ้นี่ติดประตู ติดตะปู เออรอบนี้ผมจะต้องฆ่ามันให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเอาศพกูอยู่ไหนเนี่ยอ้าวเอาหายแล้วหายเลยเออ อ๋อเราอยู่นี่ของไปเก็บก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวครับผีมรอกูก่อน ใจเย็นๆจะสู้ศึกใหญ่ใจตรงนี้โอ้โหดีนะมันไม่รู้เฮ้ยเออสี่สิบแปดเอา เดวู้ เอามีดไป โอ้ยอยอ โอ้กิ้งหลบ ตีกลิ้งหลบ เอามีดบดตอนไหนวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาล่ะผมรู้วิธีแล้วเราตีมันเราก็หลบต้องตีแล้วก็กลิ้งหลบตีกลิ้งตีกลิ้งติ้งกลีตึง ไม่นะตี โอ้ยตีกลิ้งตึงกลือโอ้ยเดี๋ยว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 เออโอ้เราจะต้องไม่ชนขอบเออนิดเดียว เอออีกเออ นิดเดียวนิดเดียวโอ้ยมึงมาตายอะไรตอนนี้อีกวะนี่ คิดว่ามึงเก่งเก่งเลยสัน เติมไวกูไม่จะตายกูมาไวมากๆกูไวกว่ามึงเจ้าทำไมเออ เออไปอีกดิโอ้เอาละตั้งสติให้ดีจะให้มันกินเรานัดแรกนัดแรกที่เราจะโจมตีเราต้องโจมตีอย่างหนักแล้วก็แถมมันยังไงมันกันไกล มันตะไบ หรือ โอ้ยขี้โกงแล้วมึงเนี่ย เอาโอ้ย ทำไมมึงไม่เล็งผีมีดไอ้มีดไอ้มีดมึงยิงดีๆดิวะเออ เออ เออยังก่อนไม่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 ตึงกลือตึงโอ้ยชิบหายละ อย่านะอย่านะนิดเดียวได้แท้ อ๋อชาร์จ ตีเออ ว้าว แปดร้อย เอ็กซ์ พี อ๋ออ่ะกูฆ่าตั้งนานกูได้แค่เนี้ย เยี่ยมจริงๆเออไหนๆก็ได้ไหนละพังออกไปเออแล้วกัดผมว่ามันจะไม่มาใหม่นะโอ้โหของในกล่องที่พรึบถังน้ำมัน มันกำลังจะพัง ตูมโอ้โหรถไม่พังแต่ว่ายางรถยนต์หาที่ไหนวะผมอยากจะได้ยางรถยนต์มากเลยตัวเนี้ยไม่รู้แหละแงะของข้างในก่อนโอ้นี่กล่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มีอะไรแบบนี้ด้วยเออเอาไม่ใช่ยางรถยนต์ว่าแต่มันใช้ในจ่อวะใช้พลั่วเหรอพลั่วก็ไม่น่าใช่อีก พลั่วมันจะไปจ่อยางรถยนต์ได้ไงแล้วมันมีขวานอยู่วะ แล้วมันใครเนี่ยไอ้ผีกระจอกหนักกว่านี้กูก็ เจอมาแล้วเอ้ยแต่ใกล้ๆนี่มีเสานี่มารอทำให้ผีไม่เกิดได้ว่าแต่มันไปทางไหนวะเนี่ย ดูท่าว่าจะต้องอ้อมไก่เออไปได้ที่ว่านี่เหรอ เฮ้ย เปิดแล้วเปิดเสาโห ใหญ่ๆทั้งหมดนี่คือแบบมึงเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอย่าว่ามันจะเล่นจบ part ไหนวะเนี่ยกูเล่นเป็นร้อยแน่ๆชิบหายละท่านผู้ชมมันโคตรยาวเวลห้าแล้วครับที่เรารู้สึกแข็งแกร่งขึ้นแล้วแต่ไอ้ก่อนที่เราจะทำไอ้นั่นได้มันจะต้องเวลเจ็ดไอ้ไอ้ลิงอะไรสักอย่าง ที่เราต้องไปติดบนเสาอ่ะมาเตะข้างในที่มีอะไรวะเนี่ย โอ้โห เดินเฝ้ายามอีกแล้วเหมือนไอ้ตัวเดิมเลย นี่เพื่อนกันใช่ไหมเนี่ยแล้วมึงก็เฮ้ยนึกว่ามีตัวเดียวอย่าก็ตายตามเพื่อนไปเลยเออ เอ้เดี๋ยวนี้นี่มันตีไปกับผมเหรอวะ ปกติมันต้องทันสิวะ ทางไหนวะเนี่ยอ๋อมี mark ให้ด้วยมีไอ้นั่นน่ะไอ้สัญลักษณ์เอ่อเอ่อพระพระซูซูเออเยซูโอ้อะไรของกูวะโรคหูโรคตา ไปเกิดใหม่ไปเออ มึงมาอีกแล้วเออ มึงใครเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมไม่ควรจะยุ่งแล้วจริงๆก็แค่จะต้อง เอาไปค่อยแอบไปดีกว่า เออ ลอสแตกนี่ไงศพเรา โอ้โหเอา เดี๋ยวทิ้งของได้ป่าวะอยากจะทิ้งไอเนี่ย ทิ้งได้ป่ะ โอ้ทิ้งได้เยี่ยมไปเลยเอาเศษเหล็กมาไอเศษไอเนี่ย สักอย่างเดี๋ยวขอไปเก็บก่อนเออไม่ต้องตีประตูก็ได้นี่หว่าเราทุบไอ้ถังนรกนี่ออกเราก็น่าจะไปได้แล้วเย่ทีนี้บ้านหลังนี้ก็ดูสภาพว่า ใกล้จะเป็นของเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ หน่อย ไม่เกี่ยวไหนอัพอะไรอะไรอะไรโอ้อะไรวะเนี่ยอันนี้เอาของมาเก็บเราจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นยี่สิบไอ้มันบอกว่ากินกินเออวัตถุดิบของเราที่เราเอาเอาเอาติดตัวไว้ด้วยอ่ะมันจะได้ไอ้ hit point คือน่าน่าจะเลือดแล้วกด F กินได้เลยระหว่างเล่นโอ้โหเอานี่ละกันคือเนี่ยมันบอกว่าระหว่างจากสี่แทนสามอะไรสักอย่างน่าจะดีขึ้นหรือมั้งไม่รู้คืออะไรช่องแรงนี่อัพไงนะลืม attack ไว้เลยอะเดี๋ยวมันลืมจะว่าไปเราทำอะไรเพิ่มได้อย่างวะ ไอ้นี่อะไรเนี่ยตะขอเกี่ยวเอาไว้ทำไมไปเกี่ยวข้าวหรือไงโอ้ shock absorber อันนี้เราจะกลิ้งเร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอารออะไรเอาเลย โอ้ทีนี้เราก็จะสู้กับผีได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องโอ้ยเออไอ้นี่ทำได้แล้วเย้ไฟฉายไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวกูเอามาก่อนอะไรเลยเนี่ย คืออะไรวะ Ember Fuel อ๋อไอ้นี่เรากินได้เลยเวลาสมมติเราติดอยู่ที่ไหนสักที่นึงแล้วเราออกไม่ได้มันจะกลับมาเกิดที่แคมป์โอ้แฉลงแฉลงยังเปลี่ยนไม่ได้ว่าแต่ไฟฉายกูอยู่ไหนโอ้มันขนาดไหนว่าไฟฉายไหนไหนไหนมันสว่างจ้าไหมมันส่องตาฆาตกรแล้วเพื่อนหล่นไหม เอา เอาแค่ดีเออ แค่เนี้ย โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาเออเอานี่ดีกว่าเยอะเอาไว้กลึ่งเร็วๆเนี่ย เออมันกิ้งต่อเนื่องได้เลย โอ้ฟุบ ฟุบฟุบเฮ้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 แฉลง โอ้โหแก้วยี่ห้าเลยแล้วแก้วหายไปไหนหมดโอ้ยต้องหาใหม่กับยางรถยนต์อีกว่าแต่ยางรถยนต์ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คือเมื่อกี้โปรแกรมอัดมันระเบิดไปเลยอยู่ดีๆก็ระเบิดเมื่อกี้ที่ผมเดินมาแถวๆนี้มันจะมีประตูอีกเป็นเป็นเป็นประตูหนึ่งที่ไม่ใช่เอประตูตรงนั้นนะคนละที่กันเนี่ยพอเราเข้ามาจะเปิดประตูใช่ไหมเราจะต้องบอกว่าเราจะต้องมีเอเครื่องส่งสัญญาณก่อนซึ่งเครื่องส่งสัญญาณเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เป็นดาวเทียมแต่ว่าที่ใกล้ที่สุดน่าจะเป็นอันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะแบบนั้นผมก็เลย mark ไว้นะเมื่อกี้เตรียมตัวไปกันเลยแล้วกันแล้วก็ส่วนไอ้ยางรถยนต์นี่ตอนนี้ผมได้มาเสียแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันได้มาจากไหนไอ้ยางรถยนต์มันจะเป็นเออ เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกัน ถ้าเจอเอาเราช่างมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมว่าเราจะไปไอ้นั่นก่อนฮะนี่ประตูอะไรวะเนี่ย อืมเปิดประตูเอาเปิดได้แล้วไอ้ที่เปิดได้เอ้า ไม่ยังไอ้เหลืองๆเนี่ยแมวคืออะไรวะน่ะ เนี่ยไอ้เนี่ยอ๋อไอ้นี่เหรอ quest ที่ผมต้องทำคือไอ้นี่ใช่ไหมอย่างนี้นี่เองเอาเราเราจะไปที่ธงกันเลยแล้วกัน โอ้โหไม้หนักไปพังไม่ได้ อะไรเลยเนี่ย ไม่ยัง ไข่ใครวะ โอ้ไข่ไดโนเสาร์เฮ้ย มันตัวอะไรล่ะนะโอ้โห ไม่น่าจะไปได้เฮ้ยข้างบนมีกล่องข้างบนมีกล่องขึ้นไปได้ไหมมีเห็ดด้วย เห็ดปั๊ม อะไรมันช็อตๆวะ นี่เหรอ โอ้สโลทำไมวะนะ มีอะไรมันมีอะไรตรงนี้ถ้าอยู่นานๆมันจะดูดกูตายไหม ออกดีกูเอ๊ะเออ มาทีละสองสามแล้วไม่นะ สี่แล้ว มันเยอะเออผีอ่ะมันมาเรื่อยๆ แล้วมันมาใหม่แบบแป๊บๆก็มาแล้วอ่ะข้างในนี้มีกล่องด้วยมีอุ้ยมีข้าวมีข้าวนอกจากรับปะแตกได้ อะไรเลยนะเฮ้ย what spice ฟางข้าวทุบได้ด้วยอ้าว ทุบฟางข้าวได้ไปไหม what the fuck เปิด สัญญาณอันนี้ใช่ไหมเออนี่ไงเสาส่งสัญญาณโหเหลืออีกสามเสาสินะเปิดไปแล้วเสาหนึ่งอะไรเลยเนี่ยมี quest อีกด้วย อือหือให้ประดิษฐ์เออ seed bag what the fuck ถุงใส่เมล็ดพืชแล้วก็ปลูกพืชแล้วก็เกี่ยวข้าวอย่างนี้นี่เอง ตรงนี้เลยใช่ไหมกูต้องทำตรงนี้ใช่ไหม ที่อื่นนี้ไม่ได้เลยต้องตรงนี้เท่านั้นอุ้ยโอ้ มีนี่ด้วย อาจจะเป็นบ้านเราได้นะ เฮ้ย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 โห ในกล่องมีอะไรนี่ โอ้ตู้เย็นมีข้าวโพดโอ้โหอาหารเริ่มเริ่มหลากหลายแล้วตอนนี้อยากกินอะไรได้กิน <laughs> ไอ้แท็กเตอร์นี่ก็พังได้เลยเนี่ยโอ้โหถ้าจะแรงเราโหดมากๆพังได้เลยออกไปจากบ้านผมที่นี่มันอาณาเขตบ้านกูกูมาแล้วขออนุญาตยึดคืนแล้วกัน เฮ้ยได้อะไรมาวะเนี่ย fabric เฮ้ยเศษผ้าแต่เป็นผ้าแบบหนาแน่น เฮ้ยเอามีเหล็กอยู่ในกองฟางด้วยเดี๋ยว what the fuck มันอยู่ในเนี่ยเนี่ยนะท่านผู้ชม ซาบมับเอา ไอ้เมื่อกี้มันมีอย่าหลอกอย่าหลอกสิวะเฮ้ยเออดีเหมือนกันไปมาทุบไอ้ฟางข้าวเนี่ยจะได้ใบไม้เยอะโคตรเยอะเลยเนี่ยทีละสามทีละสามไม่เหมือนไอ้เถาวัลย์นั่นน่ะเนี่ยห้าช่องแล้วเนี่ย โอ้โหเก็บใส่กล่องทีนึงไม่ต้องหาไปปีนึงอะเราจะร่ำรวยใบไม้ร่ำรวยพืชผล โอ้เวลหกแล้ว ให้มันได้ยี่สิ ผีอะไรตีกวางว่าแต่ฟังอะไรวะนะมึงก็จะโหดร้ายเกินไปแล้วนะเออโอ้ยอย่าหลบสิวะอย่าหลบสิเว้ย ทำร้ายสัตว์ไม่ดีเลยมึงเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้เบอร์รี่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  ไปไหนกวางวิ่งติดกวาง กลับมาเลยไป ไม่ไม่ไม่โดนเอ้ยมันจุกมันเจี้ยนอย่ามารบกวนสิวะไอ้ผี มึงนี่ก็ยิงอยู่ได้ ตายเอาวิ่งไปไหนแล้ววะ อ้าวกวางหาย กวางหายอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางหายเดินมาอะไรเอานี่ไปเงี้ยว การจะฆ่าสัตว์แต่ละตัวนะท่านผู้ชมเราจะต้องใจนิ่ง เราจะต้องไม่รีบร้อนเพราะว่าถ้าเรารีบร้อนสัตว์จะแตกตื่นแล้วเขาจะวิ่งหนีไปไกลทำให้เรานั้นตามได้ยากตายสิสัตว์ สมนะโอ้นี่ไงหนัง โอ้โหตีตั้งนานกว่าจะได้เออหรือว่าเวลผมไม่ถึงวะเนี่ยพอผมเวลหกผมฆ่ากวางทีทีเดียวผมได้เลยเราเอานี่ละกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ตีผีอย่างแรงแต่ผมว่าเราอยู่ที่นี่มานานจนเกินไปแล้วกลับไปบ้านดีกว่าไอ้บ้านบ้านที่เป็นบ้านอะ โอ้ยอย่าไปยุ่งเถอะไปไหนก็ไปมีสารเคมีหลุดรอดออกมา ซึ่งดูท่าว่าจะอันตรายซะด้วยหายแล้ว โอ้ยไม่รู้ล่ะขออนุญาตหยิบของก่อนละกัน เนี่ยมันเป็น กล่องที่อยู่ข้างบนมันจะขึ้นไปยังไงโอ้มันอาจจะมีตะขอเอาไว้ดึงกล่องลงมาป่ะหรือว่าอาจจะมี jetpack เอาไว้ปีน <laughs> เอาไว้บินขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเจ็บได้เล่นงี้ใช่ไหมมึงก็โดนระเบิดแตกตายไปซะเออมึงเตรียมตัว ตูม โอ้ทีเดียวแหลกเป็นโอ้ยนี่ไงยางรถยนต์ช้าปีเออโอ้โหตายเลย วู้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แรงจะมัดยัด ถังน้ำมันโอ้โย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  slow boy slow slow calm down โว้มาใจเย็นๆบดรอบต้นไม้แล้ว ตีหน้ามึงไง เออสมหน้า ตาย เฮ้ยมันมีแบบ งวงเกือบลืมไปเลยต้องเปิดประตูได้แล้วสินะเออเอา ไม่ยังอ๋อจะบอกต้องเปิดสี่อันเลยโอ้โหจริงด้วยต้องไปเปิดสี่อันโอ้ยแบบก็ตั้งใหญ่ กูถามจริงๆเออนี่ท่านผู้ชมนี่ผมเจอแล้วไอ้ที่มันเป็นยางรถยนต์ถ้าจะทุบก็ต้องฆ่าไอ้นี่ก่อนนะ หรือว่าก็ โอ้ ฮึบเร็วเร็ว โอ้ย ลงไปลงไปไปผมไม่อยากจะยุ่งกับมันมัน นี่ไงยางรถเออแต่จริงด้วยแอบขโมยของมันดีกว่าจังงี้เฮ้อเฮ้อเฮ้อโดนกูเนี่ย เจาะนี่ไงพลาสติก เอาล่ะสมาชิกทั้งหลายตอนนี้ในเมื่อยางรถครบแล้วขาดแก้วสินะงั้นผมว่าผมเดินทางไปเลยดีกว่าเผื่อว่าระหว่างทางอาจจะมีก็ได้นะจริงๆโอ้ยนี่ไงมีเห็ดเก็บก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงอีกแล้ว ไม่นะ สู้เลยกันแล้วเป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงตายก่อนเพื่อนแล้วไม่รู้เรื่องเฮ้ยเออ ชาร์จอีกที่เอ้ยเออของเต็มอีกแล้ว มีโอ้ใช่ใช่นี่ไงแคมป์ไฟ ข้างในนี่เหมือนเห็นแก้วอยู่นะไม่เนียนนี่ไงสองอันเลย โอ้บ้านหลังนั้นเกลี้ยงกันแล้ว แก้วสิบสามแล้ว ติดอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ใครมันเอาสะพานมาวางตรงนี้โอ้พังทิ้งกูไม่อ่านเอาเอ้ยตกปลาได้ตรงนี้เราตกปลาได้แล้วมันยังไงเฮ้ยโกรธเหรอโกรธเหรอเพื่อนตายโกรธเหรอจะไม่เหรอสู้ๆนะเป็นกำลังใจ ตกน้ำไป เขี่ยเขี่ยเขี่ยมันลงน้ำได้ไหมหมูไม่ได้ของเตรียมอีกแล้วโอ้ยงั้นก็พังทิ้งให้หมดไปเลย พังรั้วมาทิ้งก่อนเวลากลับมาจะได้กลับมาง่ายๆกลับมาแล้วจ้าไหนมีอะไรบ้าง แถวบ้านนี่โคตรอุดมสมบูรณ์มีเห็ดมีไข่มีอะไรเยอะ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 แยะ เฮ้ยบ่อน้ำอมฤต มีออร่าออกมาซะด้วยมีอะไรอยู่ข้างล่างแน่ๆ อย่างนี้ต้องเจือก โอ้เอาของในกล่องมาเทก็ไม่ได้เลยที่ทำอาหารมึงยังใช้กล่องบลูทูธได้เลยเอาไป เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ เรียกว่าสติปได้เอานี่ละกันของแร โอ้พลาสติกชอบพกถุงก๊อบแก๊บกันไปเล่นเนาะอะไรที่มีประโยชน์นี่ไม่เอาแบบแบบแก้วไว้กินน้ำอะไรเงี้ยไม่เอา เอาถุงก๊อบแก๊บ เฮ้ย what the fuck ตัวหา โอ้ยนักโทษ what มันวิ่งโคตรไว มันโคตรไฉไล ล่าสัตว์สิบตัวเดี๋ยวกูไม่ได้ล่ามึงไอ้ไอ้พวกนี้มันล่าไม่ใช่กู เดี๋ยว มันมาแล้วมันโคตรไวยังไงเฮ้ยมันเก่งเกี้ยอะไรเว้ยเออจาส ตาย ไม่เห็นเท่าไหร่เลยที่ฝ่าโห นึกว่าจะโหดเป็นนักโทษอย่างดีเฮ้ยมึงจะไปไหนกลับมานี่กลับมานี่ อืมทีเดียวตาย โอ้ได้หนังครบแล้วได้เวลาอัพกระเป๋า อะไรเหรอเนี่ยโอ้อันนี้คือ skill รักสัตว์เราจะอยู่ใกล้สัตว์ได้เรื่อยๆหมายถึงเราจะอยู่ใกล้สัตว์ได้ใช่ไหมแบบมันจะไม่กลัวเรา โอ้อย่างนี้เราก็ล่าไม่เอาเออนี้สงสัยมานานแล้วมันคืออะไรวะเห็นบอกว่ามันกดกินอาหารระหว่างเล่นได้อะยังไงไม่รู้ตรึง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  ตุ้ม โอ้เก็บได้เก้าช่องแล้วก็มีช่องว่างอย่างละเจ็ดอ้าวบ้านก็โล่งโอ้โหของเกิดใหม่ไม่ได้เหรอโอ้อย่างนี้นี่ก็ต้องไปที่ใหม่เรื่อยๆนะไม่น่าละมันให้แบบมันใหญ่ๆ เฮ้ยเดี๋ยว ใครมันมาตายตรงนั้นวะเนี่ย โอ้โหตายตายแบบ triple ไอ้ฝูงหมาพวกนั้นหรือเปล่าวะ ไอ้หมาสามตัวที่ผมไอ้นั่น โอ้ยมึงอีกแล้ว หัวขาดไปดิโอ้ยเข้าตูด อุ้ยร้อนร้อนร้อนเหลือเกินร้อนมาก ร้อนปลาล่ำปลาเหลือทำไมมันร้อนวะ มันมีอะไรแล้วถ้าออกมา เอาหาย คือมันเขตรังสีเหรอวะ น่าจะเขตรังสี รังสีความร้อนอันตราไวโอเลตมันยังไงมันหลบอยู่ได้เฮ้อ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 มึงเก่งมึงเก่งเหรอ อีดรีมันขายกันอะไรวะเนี่ยปล่องภูเขาไฟวะตะยามันพ่นเมือกตาย โอ้ยมีระบบป้องกันตัวมีระบบป้องกันตัวเลยพ่นใส่ตัวเองเดี๋ยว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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสู้ได้แต่สู้ได้แต่เราสู้ได้ถ้าโดนทีนี่มีตายเลยเลือดเหลือติ่งเดียว โอ้มึงพ่นเยอะเกินโอ้จังสวานี่เออ เอ้ยเราแค่หนึ่งเองนี่หว่าไม่ได้แรงเท่าไหร่เลยสมหน้าตายโอ้ฆ่าตั้งนานได้แค่ใบไม้ ไม่ยังในรถปีอะไร ขอเป็นพลาสติกโอ้ยเหล็กเหล็กไอเหล็กนี่มัน เออว่ะเราเอาเหล็กไปทำเป็นกระเป๋าขั้นต่อไปได้ โอ้ ว้าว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  come down my friend shit why the fuck you run around me no no I'm dead no no มันยืนนิ่งๆมัน คิดว่าเราไม่วิ่ง เฮ้ยเออเจอแล้วบ้านหลังใหม่ของเราหูมีอะไรวะนะที่เทียซีเมนทรัก ทีนี้มีดแล้วก็จะมาพลึบโอ้โหเลือดก็เต็มเฉยเลยแค่นั่งลงที่กองไฟเอาละครับผมว่า part นี้เราจะเล่นมานานเกินไปแล้วเอาไปต่อกันใหม่ part สามดีกว่าแล้วก็คลิปหน้านี่ผมมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำก็คือไอไปทำไอ้ link tower แล้วก็ไปใส่ไอ้เสาอะผีมันจะได้ไม่เกิดสักทีส่วน quest เสาไอ้ส่งสัญญาที่ยังไม่ได้ไปเลยวันนี้เอาว่าไปคลิปหน้าเลยแล้วกันแล้วก็ สวัสดีเจอกันคลิปหน้าอันนี้ตบผมจริง สวัสดีครับ